เราเพิ่งเห็นว่าโรคหัวใจน่ากลัวแค่ไหน และทำไมการดูแลหัวใจจึงเป็นสิ่งที่รอช้าไม่ได้ ตอนนี้มาถึงตัวการสำคัญ อาหารที่กำลังทำร้ายหัวใจคุณอย่างเงียบๆ ในส่วนนี้เราจะเปิดเผยอาหาร 3 อย่างแรกในรายการ 10 ศัตรูของสุขภาพหัวใจ ตั้งแต่อาหารว่างที่คุ้นเคยไปจนถึงสิ่งที่คุณคิดว่าไม่เป็นอันตราย คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่าอาหารโปรดของคุณอาจกำลังทำร้ายคุณ มาค้นหาคำตอบกันและแสดงความคิดเห็นแชร์อาหารที่คุณกินบ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันปกป้องหัวใจ
อันดับแรกมาพูดถึงน้ำตาลบริสุทธิ์ไม่ใช่น้ำตาลจากผลไม้หรือข้าว แต่เป็นน้ำตาลขาวในลูกอม ชานมไข่มุก หรือน้ำอัดลมที่คุณดื่มทุกวัน น้ำตาลบริสุทธิ์คืออะไร คือน้ำตาลที่สกัดจากอ้อยหรือหัวบี ผ่านกระบวนการจนกลายเป็นเม็ดขาวหรือน้ำเชื่อมหวาน ชานมไข่มุกแก้วขนาดกลางอาจมีน้ำตาล 6-8 ช้อนชา เท่ากับปริมาณที่แนะนำทั้งวัน ทำไมมันถึงอันตราย น้ำตาลทำให้ไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเพิ่มขึ้น สร้างแรงกดดันต่อหลอดเลือด และกระตุ้นการอักเสบ ซึ่งทำลายเยื่อบุด้านในของหลอดเลือดโคโรนารี เมื่อเวลาผ่านไป คราบพลักจะสะสม ทำให้หลอดเลือดแคบลง เพิ่มความเสี่ยงต่อหัวใจวาย คุณรู้หรือไม่ว่าการลดน้ำตาลเพียง 2 ช้อนชาต่อวันสามารถลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้อย่างมาก วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร ตรวจสอบฉลากอาหาร หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำตาล น้ำเชื่อมข้าวโพด หรือฟรุกโตส เปลี่ยนจากชานมไข่มุกเป็นน้ำผลไม้ไม่เติมน้ำตาล หรือกินส้มแอปเปิลที่หวานตามธรรมชาติ และมีไฟเบอร์ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด คุณพร้อมท้าทายตัวเองให้งดน้ำอัดลม 1 แก้วต่อสัปดาห์ เพื่อปกป้องหัวใจหรือยัง
ต่อไปคือน้ำมันทอดที่พบในเฟรนช์ฟราย ไก่ทอด หรือขนมทอดที่คุณซื้อจากตลาด น้ำมันทอดคืออะไร คือน้ำมันพืช เช่น น้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันปาล์ม ที่ถูกให้ความร้อนซ้ำๆ เพื่อให้ได้ความกรอบอร่อย ปอเปี๊ยะทอดขนาดเล็กอาจมีไขมันจากน้ำมันทอด 10-12 กรัม ทำไมมันถึงเป็นอันตราย น้ำมันที่ผ่านความร้อนสูงสร้างสารออกซิเดชันที่ทำให้หลอดเลือดอักเสบและทำลายเยื่อบุด้านใน น้ำมันที่ใช้ซ้ำ เช่น ในร้านอาหาร ยังก่อให้เกิดสารก่อมะเร็ง ทำให้หลอดเลือดโคโรนารีอุดตันง่ายขึ้น วิธีหลีกเลี่ยงคืออะไร เลือกวิธีการปรุงแบบนึ่ง ต้ม หรืออบ ถ้าอยากกินเฟรนช์ฟราย ลองทำเองที่บ้านด้วยหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้มันเทศที่อุดมไปด้วยวิตามินเอแทนมันฝรั่ง คุณเคยลองทำมันเทศอบกรอบหรือยัง แชร์เคล็ดลับของคุณในความคิดเห็นเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้
อันดับ 3 คือแอลกอฮอล์ ตั้งแต่เบียร์ที่คุณดื่มหลังเลิกงานไปจนถึงไวน์ในงานเลี้ยงครอบครัว แอลกอฮอล์คืออะไร คือเครื่องดื่มที่มีเอทานออล เช่น เบียร์ที่มีแอลกอฮอล์ 5% หรือเหล้าที่มี 40% เบียร์กระป๋อง 330 มิลลิลิตร เท่ากับ 1 หน่วยแอลกอฮอล์ เช่นเดียวกับเหล้า 30 มิลลิลิตร ทำไมมันถึงอันตราย แอลกอฮอล์เพิ่มความดันโลหิต ทำให้หัวใจทำงานหนัก และทำให้ไขมันสะสมในตับ นำไปสู่ภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคหัวใจ การดื่มมากเกินไปยังทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแอ เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลว วิธีควบคุมคืออะไร หากต้องดื่ม จำกัดปริมาณผู้ชายไม่เกิน 2 กระป๋องเบียร์เล็กต่อวัน ผู้หญิง 1 แก้วไวน์ 150 มิลลิลิตร ทางที่ดี เปลี่ยนเป็นน้ำมะนาวหรือชาสมุนไพร คุณคิดว่าสามารถเปลี่ยนการดื่มในวันหยุดสุดสัปดาห์เป็นการเดินเล่นในสวนสาธารณะกับครอบครัวได้หรือไม่ ลองทำและแชร์ประสบการณ์ในความคิดเห็น
อาหาร 3 อย่างนี้น้ำตาลบริสุทธิ์ น้ำมันทอด และแอลกอฮอล์เป็นศัตรูที่พบได้ทั่วไปที่คุณสามารถควบคุมได้ คุณสังเกตเห็นอาหารเหล่านี้ปรากฏบ่อยเกินไปในมื้ออาหารของคุณหรือไม่ แสดงความคิดเห็นและมาหาวิธีเปลี่ยนแปลงกันต่อไป เราจะสำรวจอาหารอื่นๆ ตั้งแต่อาหารเช้าที่คิดว่าดีต่อสุขภาพไปจนถึงสิ่งที่คุณคิดว่าดีต่อหัวใจ อย่าลืมกดไลค์หากข้อมูลนี้มีประโยชน์ แชร์วิดีโอกับคนที่คุณรัก และกดติดตามเพื่อสร้างวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพร่วมกัน มาดำเนินต่อไปเพื่อปกป้องหัวใจและใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ทุกวัน
เราเพิ่งเปิดโปงอาหาร 3 อย่างแรกน้ำตาลบริสุทธิ์ น้ำมันทอด และแอลกอฮอล์ผู้ร้ายเงียบที่ทำร้ายหัวใจ แต่รายการยังไม่จบ มีอาหารบางอย่างที่พบได้ทั่วไปในมื้ออาหารไทย และบางครั้งถูกโฆษณาว่าดี กลับกำลังทำร้ายหลอดเลือดโคโรนารีของคุณ มาดูอาหาร 3 อย่างถัดไปในรายการ 10 ศัตรูของเรา คุณเดาได้หรือไม่ว่าอาหารในมื้อประจำวันของคุณจะเป็นอะไร มาร่วมค้นหาคำตอบ และแสดงความคิดเห็นแชร์อาหารที่คุณกินบ่อยๆ เพื่อที่เราจะได้ค้นหาวิธีทำให้หัวใจแข็งแรง
อันดับ 4 คืออาหารแปรรูปตั้งแต่ชาลูไส้กรอก ไปจนถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือมันฝรั่งทอดที่คุณกินเป็นของว่าง อาหารแปรรูปคืออะไร คือผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่เติมน้ำตาล เกลือไขมัน และสารกันบูดเพื่อยืดอายุและเพิ่มรสชาติ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป 1 ซองอาจมีโซเดียม 1,000 มิลลิกรัม เกือบครึ่งของปริมาณที่แนะนำต่อวัน ขณะที่ไส้กรอกขนาดเล็กมีไขมันอิ่มตัว 8 กรัม ทำไมมันถึงอันตราย ไขมันทรานและโซเดียมในอาหารแปรรูปเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี LDL และความดันโลหิตทำให้หัวใจทำงานหนัก สารเคมีเพิ่มเติมยังกระตุ้นการอักเสบเรื้อรัง ทำลายเยื่อบุหลอดเลือด และเพิ่มความเสี่ยงต่อการอุดตัน คุณรู้หรือไม่ว่าการกินเนื้อแปรรูปเพียง 50 กรัมต่อวัน เช่น ชาลู 2 แผ่น เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ 18% วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร เลือกอาหารสด เช่น ปลานึ่งแทนไส้กรอก หรือทำของว่างจากถั่วลิสงคั่วไร้เกลือ ถ้าอยากกินบะหมี่ เลือกบะหมี่ข้าวกล้องปรุงกับเห็ดและผักใบเขียว คุณพร้อมท้าทายตัวเองให้เปลี่ยนมันฝรั่งทอด 1 ถุงเป็นถั่วต้ม 1 ถ้วยในสัปดาห์นี้หรือยัง แชร์ผลลัพธ์ในความคิดเห็น
อันดับ 5 คือขนมปัง อาหารเช้าที่ขาดไม่ได้ ตั้งแต่แซนด์วิชปาเต้ไปจนถึงขนมปังจิ้มนมข้นหวาน ขนมปังคืออะไร ส่วนใหญ่เป็นขนมปังขาวที่ทำจากแป้งขัดสี เติมน้ำตาล เกลือ และบางครั้งเนยหรือน้ำมันเพื่อความนุ่ม ขนมปังไข่ขนาดเล็กอาจมีน้ำตาล 3 ช้อนชา และโซเดียม 400 มิลลิกรัม ทำไมมันถึงเป็นอันตราย แป้งขัดสีทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง สร้างความเครียดให้อินซูลิน และนำไปสู่การสะสมไขมันในเลือด น้ำตาลและเกลือในขนมปังยังเพิ่มความดันโลหิต ทำให้หลอดเลือดโคโรนารีตึงเครียด แม้แต่ขนมปัง ธัญพืช มักมีแป้งธัญพืชเพียง 20% แต่ยังเต็มไปด้วยไขมันและสารเติมแต่ง วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร เลือกขนมปังที่ทำจากข้าวกล้อง หรือธัญพืชเต็มเมล็ด 100% ตรวจสอบฉลากเพื่อหลีกเลี่ยงน้ำตาลและน้ำมัน ทางที่ดี ลองข้าวกล้องกับเต้าหู้ซอสมะเขือเทศ หรือโจ๊กข้าวโอ๊ตกับผัก ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์และบำรุงหัวใจ คุณเคยลองทำขนมปังข้าวกล้องที่บ้านหรือยัง แชร์สูตรของคุณในความคิดเห็น เพื่อให้ทุกคนเรียนรู้
อันดับ 6 คือนมสัตว์ ตั้งแต่นมสด นมข้นหวาน ไปจนถึงชีสในขนมปังแท่งหรือพิซซ่า นมสัตว์คืออะไร คือผลิตภัณฑ์จากนมวัว เช่น นมสดที่มีไขมัน 3-4% หรือชีสที่มีไขมันอิ่มตัว 20 กรัมต่อ 100 กรัม ทำไมมันถึงเป็นอันตราย ไขมันอิ่มตัวในนมเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี สร้างคราบพลักในหลอดเลือดโคโรนารี โปรตีนเคซีนในนมวัวยังอาจก่อให้เกิดการอักเสบในบางคน ทำลายหลอดเลือด คุณรู้หรือไม่ว่าการดื่มนมวัว 2 แก้วต่อวันอาจเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ โฆษณาหลายชิ้นทำให้เราคิดว่านมเป็นแหล่งแคลเซียมเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ใช่ความจริง วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร ลองนมพืช เช่น นมถั่วเหลืองไม่เติมน้ำตาลที่ทำเอง หรือนมวอลนัทที่อุดมไปด้วยแคลเซียมและปลอดภัยต่อหัวใจ ถ้าชอบชีส เปลี่ยนเป็นเต้าหู้ย่างโรยงา อร่อยและดีต่อสุขภาพ คุณพร้อมลองทำนมถั่วเหลืองที่บ้านในสัปดาห์นี้หรือยัง แชร์ความรู้สึกในความคิดเห็น
อาหาร 3 อย่างนี้อาหารแปรรูป ขนมปัง และนมสัตว์อาจกำลังขโมยสุขภาพหัวใจของคุณอย่างเงียบๆ คุณเห็นอาหารเหล่านี้ปรากฏมากเกินไปในมื้ออาหารของคุณหรือไม่ แสดงความคิดเห็นและมาหาวิธีเปลี่ยนแปลงกัน เรายังมีอาหารอันตรายอีก 4 อย่างที่ต้องสำรวจ ตั้งแต่โปรตีนที่คุณคิดว่าดีไปจนถึงของว่างยอดนิยม อย่าลืมกดไลค์หากข้อมูลนี้มีประโยชน์ แชร์วิดีโอกับคนที่คุณรัก และกดติดตามเพื่อดำเนินการเดินทางปกป้องหัวใจต่อไป ร่วมกันสร้างมื้ออาหารที่อร่อยและดีต่อสุขภาพ เพื่อชีวิตที่แข็งแรงและมีความสุขทุกวัน
เราเพิ่งเปิดโปงอาหารอันตราย 6 อย่าง ตั้งแต่น้ำตาลบริสุทธิ์ น้ำมันทอด ไปจนถึงนมสัตว์ ผู้ร้ายเงียบที่ทำร้ายหัวใจ แต่เรื่องราวยังไม่จบ อาหาร 4 อย่างสุดท้ายในรายการ 10 ศัตรูอาจเป็นอาหารที่คุณกินทุกวันโดยไม่สงสัย อาหารเหล่านี้ไม่เพียงพบได้ทั่วไปในมื้ออาหารไทย แต่บางครั้งยังถูกโฆษณาว่าอร่อยหรือมีประโยชน์ คุณพร้อมเผชิญหน้ากับความจริง และเปลี่ยนแปลงเพื่อสุขภาพหรือยัง ไปต่อกับเราและแสดงความคิดเห็นแชร์อาหารที่คุณคิดว่าปลอดภัย เราอาจพบวิธีที่ดีกว่าสำหรับปกป้องหัวใจ
อันดับ 7 คือเนื้อแดงและเนื้อแปรรูป ตั้งแต่เนื้อวัว เนื้อหมู ไปจนถึงไส้กรอก เนื้อรมควัน หรือเนื้อย่าง เนื้อแดงและเนื้อแปรรูปคืออะไร เนื้อแดงคือเนื้อวัวหมูแพะ ที่มีไขมันอิ่มตัวสูง เนื้อแปรรูปคือไส้กรอก หรือลูกชิ้นที่เติมเกลือและสารกันบูด เนื้อวัวย่าง 100 กรัมอาจมีไขมันอิ่มตัว 15 กรัม ขณะที่เนื้อรมควัน 2 แผ่นมีโซเดียม 600 มิลลิกรัม ทำไมมันถึงเป็นอันตราย ไขมันอิ่มตัวเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี สร้างคราบพลักในหลอดเลือดโคโรนารี เนื้อแปรรูปยังผลิตสาร TMAO จากแบคทีเรียในลำไส้ที่ย่อยเนื้อ ทำให้เกิดการอักเสบและทำลายหลอดเลือด คุณรู้หรือไม่ว่าการกินเนื้อแปรรูป 50 กรัมต่อวัน เช่น ลูกชิ้น 2 แผ่น เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและมะเร็งลำไส้ 18% วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร ลดเนื้อแดงเหลือ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ ให้ความสำคัญกับปลาทะเล เช่น ปลาทู หรือโปรตีนจากพืช เช่น เต้าหู้เห็ด เปลี่ยนไส้กรอกเป็นลูกชิ้นผักทำเองจากเต้าหู้และผัก คุณพร้อมท้าทายตัวเองให้เปลี่ยนมื้อเนื้อวัวเป็นเห็ดผัดพริกในสัปดาห์นี้หรือยัง แชร์ผลลัพธ์ในความคิดเห็น
อันดับ 8 คือเนยและมาการีนที่คุณทาบนขนมปังหรือใช้ทอดไข่ เนยและมาการีนคืออะไร เนยทำจากนมวัว มาการีนจากน้ำมันพืชแปรรูป ทั้งสองมีไขมันอิ่มตัวหรือไขมันทรานสูงเนย 1 ช้อนโต๊ะมีไขมันอิ่มตัว 7 กรัม ขณะที่มาการีนมักมีไขมันทรานจากน้ำมันไฮโดรจีเนต ทำไมมันถึงอันตราย ไขมันอิ่มตัวและทรานเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี ทำให้หลอดเลือดโคโรนารีอุดตัน และกระตุ้นการอักเสบ ทำให้หลอดเลือดเปราะบาง คุณรู้หรือไม่ว่ามาการีนเพียง 1 ช้อนโต๊ะต่อวันสามารถเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจได้ในไม่กี่ปี วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร เปลี่ยนเนยเป็นเนยถั่วลิสงทำเอง ไม่เติมน้ำตาล หรือแยมผลไม้ธรรมชาติ หากต้องทอด ใช้น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ปริมาณเล็กน้อย แต่การนึ่งหรืออบดีที่สุด คุณเคยลองทาเนยเม็ดมะม่วงหิมพานต์บนขนมปังหรือยัง แชร์สูตรของคุณในความคิดเห็นเพื่อให้ทุกคนลอง
อันดับ 9 คือธัญพืชขัดสี ตั้งจากข้าวขาว บะหมี่ ไปจนถึงคุกกี้หรือซีเรียลอาหารเช้า ธัญพืชขัดสีคืออะไร คือธัญพืชที่ถูกขัดเอารำและจมูกข้าวออก เช่น ข้าวขาวหรือแป้งขาว มีไฟเบอร์น้อยและแป้งมาก ข้าวขาว1ถ้วยอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเร็วกว่าน้ำตาล1ช้อนชา ทำไมมันถึงเป็นอันตราย ธัญพืชขัดสีทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงกระทันหัน สร้างความเครียดให้อินซูลิน และนำไปสู่การสะสมไขมันในเลือด การขาดไฟเบอร์ทำให้ไม่สามารถปกป้องหลอดเลือดได้ ทำให้คอเลสเตอรอลเกาะติดง่ายขึ้น คุณรู้หรือไม่ว่าการกินข้าวขาว 3 ถ้วยต่อวันเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับข้าวกล้อง วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร เปลี่ยนเป็นข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือควินัว ที่อุดมไปด้วยไฟเบอร์และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่เปลี่ยนคุกกี้เป็นขนมจากเมล็ดเจียและกล้วย คุณพร้อมลองมื้อข้าวกล้องกับผักนึ่งในสัปดาห์นี้หรือยัง แชร์ความรู้สึกในความคิดเห็น
อันดับ 10 สุดท้ายแต่ร้ายกาจมาก คือน้ำเชื่อมข้าวโพดฟรุกโตสสูง ที่พบในน้ำอัดลม ลูกอม และแม้แต่ซอสมะเขือเทศอุตสาหกรรม น้ำเชื่อมข้าวโพดฟรุกโตสสูงคืออะไร คือสารให้ความหวานเทียมที่สกัดจากข้าวโพด ถูกและหวานกว่าน้ำตาล น้ำอัดลมขวด 500 มิลลิลิตร อาจมีน้ำเชื่อมนี้ 10 ช้อนชา ทำไมมันถึงเป็นอันตราย น้ำเชื่อมข้าวโพดไปตรงที่ตับ ทำให้เกิดการสะสมไขมันในตับและภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของโรคหัวใจ มันยังเพิ่มไตรกลีเซอไรด์ทำให้หลอดเลือดโคโรนารีอุดตัน คุณรู้หรือไม่ว่าการดื่มน้ำอัดลม 1 ขวดต่อวันเพิ่มความเสี่ยงหัวใจวาย 20% หลังจาก 5 ปี วิธีเปลี่ยนแปลงคืออะไร ตรวจสอบฉลากอาหาร หลีกเลี่ยงผลิตภัณฑ์ที่มีน้ำเชื่อมข้าวโพดฟรุกโตสสูง เปลี่ยนซอสมะเขือเทศอุตสาหกรรมเป็นซอสที่ทำจากมะเขือเทศสด ดื่มน้ำเปล่ากับใบสะระแหน่หรือน้ำผลไม้ไม่เติมน้ำตาล คุณพร้อมลองทำซอสมะเขือเทศที่บ้านในสัปดาห์นี้หรือยัง แชร์เคล็ดลับในความคิดเห็น
เราเพิ่งเสร็จสิ้นรายการ 10 อาหารที่อันตรายที่สุดต่อหัวใจ ตั้งแต่น้ำตาล น้ำมันทอด ไปจนถึงน้ำเชื่อมข้าวโพด คุณเห็นอาหารเหล่านี้ครองพื้นที่มากเกินไปในมื้ออาหารของคุณหรือไม่ อย่ากังวล การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่คุณทำวันนี้ เช่น เลือกข้าวกล้อง ลดเนื้อแดง หรือทำซอสเอง ล้วนเป็นของขวัญให้หัวใจของคุณ แสดงความคิดเห็นแชร์การเปลี่ยนแปลงที่คุณจะลอง และมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจกัน หากวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ กดไลค์ แชร์ให้ครอบครัวและเพื่อน และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพ หัวใจของคุณสมควรได้รับความรัก และเราเชื่อว่าคุณทำได้ ร่วมกันสร้างวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ เพื่อให้ทุกวันเต็มไปด้วยพลัง ความสุข และปราศจากโรคภัย คุณพร้อมเริ่มต้นหรือยัง ลงมือทำวันนี้เลย